มาครับ มาแบบสบายๆ คือพูดก่อนเลยเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าฮิวโก้ซานเชสผมเกิดไม่ทันแน่ๆ <laughs> กูเกิดไม่ทันแน่ๆ นี่ต้องเรียนตามตรงนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้รู้ความเป็นมาของเขา แต่ว่าผมก็ได้ดูประวัติของฮิวโก้ซานเชสเนี่ยเขาก็เป็นตำนานให้ทางเม็กซิโกเนาะทีมชาติเม็กซิโกนะครับ แล้วก็เป็นตำนานให้กับเรอัลมาดริดเนาะผมก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยงั้นก็คุมทีมเรอัลมาดริดละกัน ซึ่งอีกคนนึงเนี่ยเอาตรงๆอ่ะมันมันเป็นใครก็ได้ครับ <laughs> คือสำหรับปี Multi League Champion เนี่ยเรอัลมาดริดจะเป็นใครก็ได้เก่งหมด แต่เหตุผลที่ผมได้เอาคาริมเบนเซม่ามาจับคู่เรียก <laughs> เรียกง่ายๆได้เลยนะว่ามึงเก่งไปอ่ะ <laughs> คือมึงเก่งจริง แล้วผมเจอแล้วผมปวดกระบาลกับไอ้คาริมเบนเซม่ามากๆ มันเก่งมากๆว่ะ เก่งไม่รู้จะเก่งไปไหนแล้วสำหรับปี Multi League นะครับสำหรับคาริมเบนเซม่านะ แล้วก็ปี ยี่สิบ Team of the Season หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมเจอค่อนข้างบ่อยนะใน rank สูงๆอ่ะก็เก่งจริงครับ ก็เลยหมั่นไส้นะ แล้วจับแม่งรีวิวรวมกันผสมผสาน <laughs> รวมกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเก่งกันทั้งคู่นั่นเองนะครับ ก็โอเค ในเมื่อเราเกิดมาขนาดนี้แล้วก็ขอรีวิวเลยแล้วกันนะสำหรับคาริมเบนเซม่าและก็ฮิวโก้ซานเชสปี Multi League Champions ทั้งคู่นะครับ ขออันดับแรกขอพูดถึงคาริมเบนเซม่าก่อนเพราะไอ้นักเตะคนนี้พูดได้ง่ายสุดแล้ว ครบเครื่องมากๆ มีความเร็วที่เร็วมาก ย้ำนะว่าเร็วมากครับ คือต่อให้ค่าพลังความเร็วอาจจะเทียบกับปีกไม่ได้มากขนาดนั้น แต่พอใช้จริงเร็วมาก เป็น striker ที่เร็วมาก กูย้ำอีกรอบ <laughs> เร็วจริง มันเร็วไม่รู้มันจะเร็วไปไหนแล้ว เรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของจังหวะบังบอลทำได้เนียนตาสุดๆ แข็งแกร่งมากๆครับ ความคล่องตัวแม่งก็พิ้ว เหมือนปีศาจเลยมึง <laughs> เหมือนปีศาจเลยมึง เร็วหาช่องได้ดี คล่องตัวพิ้วอีก skill move ก็เล่นได้เร็ว เล่นได้แพรวพราวอีก สูงถึงสี่ดาวอีก เอาตัวรอดได้ดีอีก จบสกอร์ได้คมมากๆ คมจริง ยิงปั่นก็ทำได้ดีมากๆ ยิงเต็มข้อก็ทำได้ดีเช่นกัน ยิงในกรอบเขตโทษก็ทำได้ดี ยิงนอกกรอบเขตโทษก็ทำได้ไม่เลว ถนัดสองเท้า เท้าขวาหรือเท้าซ้าย ทำได้ครบเครื่องหมด จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมได้ดี เพราะด้วยความที่ปีเก่าๆของเบนเซม่าที่ไม่ใช่ปีแบบ top ๆอ่ะ เขาจะเล่นหน้าต่ำ เพราะฉะนั้นเรื่องความโดดเด่นเนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของการจ่ายบอลอะไรเงี้ยจะดูทำได้ดีกว่าเรื่องการจบสกอร์อยู่แล้ว แต่พอมันเป็นปี top ปุ๊บมึงยิงคมแบบไม่รู้จะคมไปไหน <laughs> แล้วมึงยังจะจ่ายบอลได้ดีอีก เรียกได้ว่าเบนเซม่ามึงปีศาจแล้วนะครับ และเรื่องลูกกลางอากาศก็ปีศาจ คือมึงหม่งได้ดีมาก แล้วมันตัวสูงใหญ่อะนะครับ สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็ <laughs> ก็โหดมากๆอยู่แล้ว ถนัดสองเท้า โอ้โห คือมึงไม่มีที่ติแล้วสำหรับคาริมเบนเซม่านะครับ ข้อเสีย พูดตรงๆว่าไม่เจอเลยนะครับ <laughs> จบแล้ว <laughs> จบแล้วสำหรับการรีวิวคาริมเบนเซม่านะครับ ก็ถ้าเกิดฟังรู้สึกว่าอวยเกินไปก็ต้องขอโทษด้วย แต่นี้ผมต้องเรียนตามตรงว่ามันเก่งจริงๆ แล้วมันก็ <laughs> แล้วมันก็แบบ <laughs> คือขาที่ติให้มันไม่เจอมันเก่งเกิน <laughs> เก่งจริงๆนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมาก หากองหน้าดีๆสักคนหนึ่งเล่นได้แทบทุกตำแหน่งเล่นหน้าต่ำได้ striker ได้นะครับ เล่นริมเส้นยังได้เลยมั้งคาริมเบนเซม่าซื้อมาเล่นดูเก่งครบเครื่องสัสๆโหดเวอร์จบ ข้อเสียยังไม่เจอจริงๆนะครับ จ่ายบอลก็เสือกจ่ายได้ดี เปิดบอลแม่งก็ทำได้อีกถนัดสองเท้าอีกยิงก็คม หาช่องก็ดี เร็วก็เร็ว แข็งก็แข็ง คล่องก็คล่อง พลิ้วก็พลิ้ว โหม่งก็ดี เปิดบอลก็ได้ อะไรของมึงครับเนี่ย <laughs> เอาไปเล่นกองหลังไม่ได้แล้วกันอะข้อเสียเอาไปเล่นโกไม่ได้ด้วย จบ ตามนี้ ต่อมานะครับเป็นฮิวโก้ซานเชส ซึ่งฮิวโก้ซานเชสต้องพูดตามตรงนะว่าผมคาดหวังในความเก่งของฮิวโก้ซานเชสน้อยมาก พูดตามตรงคิดว่ามันไม่เก่งอะซื้อมากัดฟันเพื่อรีวิวอะอืม พูดตามตรง แต่ผิดคาดมากๆ คือฮิวโก้ซานเชสแม่งแบบ <laughs> คือมันมหัศจรรย์อะมันมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ คือผมพูดตามตรงนะว่าผมเล่น rank มาสักพักใหญ่ๆ ไม่เจอคนใช้ฮิวโก้ซานเชสเลย คือต่อให้เจอ full เรอัลมาดริดนะ แต่ก็ไม่เจอวะคนที่ใช้ฮิวโก้ซานเชส แต่พอผมได้ใช้ผมบอกเลยผมเปิดมิติให้คุณเลยครับฮิวโก้ซานเชสเก่งมาก คือเรื่องของความเร็วแม่งแบบ มันเร็วมากอะ่ะ คืออยากให้เพื่อนๆเอาอย่างนี้เลย เพื่อนๆนึกเออแม่พิมพ์อย่างยูเซบิโอไว้ในหัวก่อนนะครับฮิวโก้ซานเชสเป็นแบบนั้นเลย แต่เร็วกว่าเอ่อยูเซบิโอเร็วกว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะสู้ยูเซบิโอไม่ได้ แค่นี้เองครับ คือนึกง่ายๆเลยเร็วกว่ายูเซบิโอแต่ความแข็งแกร่งบางกว่ายูเซบิโอจบ ทุกอย่างคือเหมือนยูเซบิโอแทบทุกประการนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยเหมือนคือเท้าขวาของเขาที่เอาตรงๆนะผมพูดตามตรงยิงในกรอบเขตโทษแม่งคมไม่ต่างกับเท้าซ้ายหรอก แต่พอเป็นเรื่องยิงไกลอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีนะ คือด้วยความที่ยูเซบิโอมันถนัดสองเท้าไง แต่พอเป็นฮิวโก้ซานเชสเขามี weak foot เท้าขวาแค่สี่นะ เพราะฉะนั้นจังหวะยิงไกลด้วยเท้าขวาของเขาอาจจะสู้เท้าซ้ายเขาไม่ได้นะ ที่เท้าซ้ายของฮิวโก้ซานเชสเนี่ยแม่งปีศาจมากๆ ยิงได้คมมากๆครับ และยิงได้แทบทุกบริบทเลย ไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษนอกกรอบเขตโทษยิงป่านยิงยิงโค้ง ยิงไกลยิงเต็มข้อยิงในกรอบเขตโทษคือ perfect อ่ะ ยิงได้แทบทุกบริบทนะครับทำได้ดีจริงๆ ในเรื่องของความเร็วอันนี้คือผมตะลึงมาก คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเออค่าพลังความเร็วสูงหนึ่งร้อยเจ็ด speed ต้นสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยคือรู้อยู่แล้ว แต่จากการที่ได้ใช้เนี่ยมันเกินคาดจริงๆ คือมันเร็วมาก เร็วแบบมันเร็วปี๊ดนะครับ และถ้าเกิดได้ดูในไฮไลท์ก็จะสังเกตได้ว่าฮิวโก้ซานเชสแม่งวิ่งทีกองหลังฝั่งตรงข้ามแทบจะโบกมือแบบโบกธงแล้วเออมึงวิ่งไปไอสัตว์ <laughs> มึงไวไปอะไรเงี้ยคือแทบจะยอมแพ้กันแล้วนะครับ แต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ซึ่งซานเชสก็มีจุดพิจารณาตรงที่ว่า อ่าเรื่องของความแข็งแกร่งแต่อันนี้ผมพูดตามตรงนะจากความรู้สึกที่ผมได้ใช้นะ ผมรู้สึกว่าฮิวโก้ซานเชสมันก็แข็งแกร่งมากๆในระดับกองหน้าตัวเล็กนะครับ คือถ้าเทียบกับกองหน้าตัวเล็กด้วยกันเองซานเชสแม่งแข็งระดับต้นๆของเกมเลย แต่เราดันมีแม่พิมพ์ในหัวเป็นยูเซบิโอไงครับ ถ้าเทียบกับยูเซบิโออันนี้เราก็ต้องยอมรับตามตรงว่ายูเซบิโอแข็งแกร่งกว่าฮิวโก้ซานเชสครับ แต่ซานเชสก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านักเตะระดับท็อปด้วยกันเองเอ่อสำหรับกองหน้าสไตล์ตัวเล็กและมีความเร็วนะครับ เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งครับ แข็งแกร่งมากๆนะสำหรับกองหน้าตัวเล็ก แต่มันก็ยังมีจุดพิจารณาตรงที่ว่าอ่ะอย่างที่ผมบอกถ้าเราเอายูเซบิโอเป็นแม่แบบซานเชสก็อาจจะมีความแข็งแกร่งที่น้อยกว่ายูเซนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลายครั้งที่มีลูกดื้อให้เห็นก็คือกองหลังฝั่งตรงข้ามถึงตัวและซานเชสสู้ได้ แต่แน่นอนมันก็มีหลาย ๆ ครั้งเช่นกันที่ เอ่อกองหลังฝั่งตรงข้ามถึงตัวและซานเชสแทนที่มันจะสู้ได้มันก็มีจังหวะที่แบบเสียบอลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยรวมแล้วคือเป็นนักเตะที่น่าใช้มากๆแล้วผมรู้สึกว่า เอออยากจะให้ลองเปิดใจดูสำหรับคนที่ full เรอัลมาดริดนะครับสำหรับฮิวโก้ซานเชสครบเครื่องมากๆความเป็นกองหน้าครับแต่ผมขอเออสาระอีกสักนิดนึงนะตรงที่ว่าซานเชสเล่นริมเส้นกับหน้าต่ำก็ได้ครับและเรื่องการจ่ายบอลการเปิดบอลจากริมเส้นการ killer pass การลูกตักลูกชิปอะไรเงี้ยก็ทำได้ไม่ต่างกับกองหน้าเออไม่ใช่ดิไม่ต่างอะไรเลยกับนักเตะระดับท็อปหรือนักเตะ meta สำหรับเกม FIFA Online สี่ อย่างยูเซบิโอเลยครับครบเครื่องมากๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะแบบสบายๆนะครับซึ่งคลิปนี้จะมาแบบสบายๆหน่อยเพราะสองคนนี้เป็นนักเตะที่เก่งมากเบนเซม่าเนี่ยมันการันตีเก่งแล้วเพราะมันเป็นนักเตะ meta ส่วนฮิโก้ซานเชสอันนี้เกินคาดผมจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมมีอะไรสามารถสอบถามได้ที่ข้างล่างคอมเมนต์ YouTube และก็ Facebook Fanpage อยู่ที่ใต้ล่าง Description ก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย